สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าช่องของหมอพิมโหราดวงดาวนะคะ วันนี้จะมาอ่านดวงลัคนาราศีสิงห์ คือคนที่เกิดวันที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายนนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 นะคะ เราจะมาทำนายทายทักกันนะคะ หมอพิมจะเปิดไพ่นะคะในการทำนายดวงนะคะ ของชาวราศีสิงห์นะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ราศีสิงห์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เป็นเดือนที่คนลัคนาราศีสิงห์นะคะ จะมีงานเข้ามาเยอะนะคะ มีการขยับขยายงาน มีความก้าวหน้า อาจเจองานที่ถนัดและไม่ถนัด แต่ถือว่าเป็นช่วงการเจริญเติบโตในอาชีพนะคะ คุณจะมีความรับผิดชอบมากขึ้น จะพบไอเดียใหม่ๆจากการทำงานนะคะ คุณเป็นคนขยันทำงานได้หลายอย่าง ตรงไปตรงมา ช่วงนี้ชาวราศีสิงห์นะคะ อาจจะมีความวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆนะคะ เช่นการเซ็นสัญญา การต่อสัญญา การเจรจาต่างๆ ก็ขอให้คนราศีสิงห์นะคะ พิถีพิถันรอบคอบมากๆ และจัดการให้เรียบร้อยนะคะ ด้านการงานอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคบ้างในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ ในด้านดีก็มี แต่ในมุมตรงกันข้ามก็คือปัญหาอุปสรรคจากคนรอบข้างคนใกล้ตัว ระวังเรื่องการทะเลาะการขัดแย้งนะคะ ควรหลีกเลี่ยง ไม่เช่นนั้นคุณจะแสดงออกทางอารมณ์ได้ จะหงุดหงิดง่าย อารมณ์ขึ้นลง ใจน้อยง่ายนะคะ ควรสงบกายสงบใจไว้ ก็ขอให้คุณสวดมนต์นั่งสมาธิบ้างนะคะ จะช่วยได้มากๆเลยนะคะ ในด้านการเงิน จะได้เงินจากการทำงาน เป็นช่วงที่คุณจะจัดสรรจัดระเบียบทางการเงิน ให้เป็นระเบียบมากขึ้น ให้ลงตัวมากขึ้นนะคะ เป็นเดือนที่คุณมีเกณฑ์เรื่องการเดินทางด้วยนะคะ จะเดินทางแล้วอาจเจอเรื่องราวดีๆ เป็นผลดีกับตัวคุณนะคะ ในเรื่องของความรัก อาจจะเจอพ่อม่ายหรือแม่ม่ายก็ได้นะคะ รักชอบใครเช็คสถานะเขาด้วยนะคะ มาถึงเรื่องของสุขภาพ หมั่นตรวจสุขภาพบ่อยๆหน่อยนะคะ เพราะมันจะมีเรื่องโรคนิ่วไต ตับและก็เรื่องซีสต์ นะคะเข้ามา คุณควรจะ หมั่นตรวจสุขภาพบ่อยๆด้วยนะคะ เปิดไพ่ทำนายภาพรวมในลัคนาราศีสิงห์นะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล หมอพิมพ์ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับหมอพิมพ์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ